มีรายงานจากพรรคพลังประชารัฐแจ้งว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้เข้าพบหารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่บ้านป่ารอยต่อเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อพูดคุยกันถึงสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้รายงานระบุว่าพลเอกประวิตรได้เชิญร้อยตำรวจเอกเฉลิมย้ายไปอยู่ด้วยกันในพรรคพลังประชารัฐซึ่งในเบื้องต้นร้อยตำรวจเอกเฉลิมได้ตอบตกลงแล้วอย่างไรก็ตามร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังย้ายไปร่วมพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ในขณะนี้เพราะยังเป็นสสของพรรคเพื่อไทยอยู่แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยมีมติขับออกก็จะย้ายไปอยู่ในทันทีนอกจากนี้มีรายงานว่าในวันอยู่บำรุงบุตรชายร้อยตำรวจเอกเฉลิมซึ่งได้ลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในสัปดาห์หน้าอีกด้วยก่อนหน้านี้นายวันได้เดินทางไปร่วมให้กำลังใจพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีในวันนับคะแนนเลือกตั้งซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้บริหารพรรคเพื่อไทยที่สนับสนุนนายชาญพวงเพชรซึ่งเอาชนะในการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี